วิดีโอชุดนี้นะคะเป็นของ น้องสรันพรนะคะธีระ พัทรังสิตเอยทรังสีนะคะ น้องพลอยค่ะ มาจาก สมุทรปราการค่ะ ก็ขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็น ระวังแกะโดนของนะคะ Thank you ไม่ทราบว่าน้องขอบคุณพี่ทำไมหรอคะ ที่ไม่เข้าใจ ก็มาดูสกุชชี่กันเลยค่ะ ก็สกุชชี่นะคะก็จะเป็นตั้งนอนค่ะ สลูด้วย น่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยเนาะ ก็สโลค่ะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ถ้าเสียงเคสแบบน่ารักเกินก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ ค่ะก็ต่อไปเป็นมิกิตนะคะ ก็ ขอบคุณน้องมากๆเลยค่ะ น่ารักมากๆเลย เมื่อกี้แม่เรียกก็เลยหยุดไปเนาะ ค่ะก็มีโน้ตนะคะ ก็ไม่อยากอ่านนะคะ ก็ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย